ใช่จะส่งไปทั่วประเทศเลยรถคอกรถล้วนรถทัวร์รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ไปได้หมดอ่ะ
จักรยานไม่น่าได้นะคนแรกที่รับชาไม้ทีละเยอะแบบนี้ไปขาย
ใช่ เป็นศูนย์กระจายแรกด้วย
ต้นกำเนิดศูนย์กระจายที่จะส่งทั่วประเทศค่ะ
ใช่
มาแล้วออเดอร์ของศูนย์กระจายชาไหมตลาดไทปทุมธานีครับ รอบนี้เติมสต็อกกันอีกแล้วมาบ่อยนะเจ้าเนี้ยแต่ว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาว่างมาส่ง เท่าไหร่พี่พักกี่พันถุง 3,000 ถุงค่ะ รอบนี้มี อันนี้ด้วย อันนี้อะไร
เข้าอะไรนะมะพร้าว
ไอ้มะพร้าวนมสดแล้วก็เผือกหอมนมสดค่ะ
เออ ใช่เมนูพิเศษ
ใช่เมนูพิเศษของเราตอนแรกพี่ณัฐวุฒิจะเอาข้าวโพดด้วย แต่ว่าข้าวโพดเราทำไม่ทันนะคะ ช่วงนี้นะ ใครที่แทนจะเอาน้ำก็อย่าลืมทักมาก่อนล่วงหน้า บอกพี่ไก่พี่ณัฐวุฒิก่อน อยู่หลังแมคโครคลองหลวง
ตรงข้ามกับปั๊มพีที
ใช่ตรงข้ามกับปั๊มพีทีค่ะยังเยอะยังเยื้องกับปั๊มพีทีนิดเดียวค่ะ ใครที่สนใจรับน้ำไปขายนะ หรือไม่ก็ค้นหาชาไม้สาขาตลาดไทในโซเชียลก็ขึ้นแล้ว
โอ้พี่ณัฐวุฒิอยู่กับเรามานานมาก
ส่งได้ทั่วทั้งประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะอยู่ตามตรอกซอกซอยไหนก็ตาม รับจบทุกเคสค่ะ
ส่งได้หมด
ใครที่สนใจนะ
ใช่
อยากขายก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แหละว่าสนใจ เดี๋ยวพี่ณัฐวุฒิเขามาตอบแน่นอน เพราะว่าเขาชอบโพสต์ทุกๆคอมเมนต์เลย
ใช่ โหนานๆทีจะได้เข้ามาที่โรงงานนะไม่ค่อยได้เข้ามาแต่ก็อัปเดตหน้าเพจกันเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าหน้าร้านว้าวุ่นกันมาก
อัปเดตหน้าเพจทุกวันเข้าไปติดตามหน้าเพจกันได้
ใช่ใครที่แบบว่าติดตามอยู่แล้วก็จะเห็นทุกวันเราอัปเดตตลอดเวลา
ใช่
แล้วพี่ณัฐวุฒิก็มาบ่อยมากๆช่วงนี้
ไปวันนี้ขอตัวไปขึ้นออเดอร์
bye bye ค่ะ
ทิ้งมินนี่ไว้หน้าร้านคนเดียวด้วย
ฝาก ใช่ทีมนี้ไว้หน้าร้านคนเดียวต้องรีบไปฝากเลยนะคะ ชาไม้สาขาตลาดไทค่ะศูนย์กระจายสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ ขึ้นเสร็จแล้วออเดอร์ 3,200 ถุงมุ่งหน้าสู่ตลาดไทปทุมธานี